มาแล้วค่ะ สวนสานิตบอนสีนะคะ พบกันยามเย็น เก็บบรรยากาศมาให้ชมค่ะ มีแบ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะ วันนี้อยู่ในสวนกันเช่นเคยนะคะ พามาชมบอนสีสวยๆ หลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ วันนี้ก็มีมาแบ่งหลากหลายสายพันธุ์ทั้งกระถางสี่นิ้วหกนิ้วนะคะ สนใจต้นไหนพันธุ์ไหนสามารถจดชื่อจดสายพันธุ์ไว้ได้นะคะ ก็เบอร์โทรหนูนะคะ ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะ โทรได้ add ไลน์ได้นะคะ เบอร์นี้ ที่สวนหนูมีเก็บเงินปลายทางนะคะ ปลายทางก็ได้หรือโอนก็ได้ เอาพี่ๆสะดวกเลยนะคะ สะดวกแบบไหนสามารถแจ้งหนูได้เลยนะคะ ก็ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็น มีชื่อว่ามนกิติยานะคะ มนกิติยา อันนี้เป็นใบยาวนะคะ ผิวๆนะคะ อันนั้นก็ใช่หมดเลย ใครสนใจอันนี้จะมีสี่นิ้วแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ลายก็จะเริ่มขึ้นมาบ้างแล้วนะคะ เป็นออกสีน้ำตาลอมดำนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็มีเม็ดเพิ่มความสว่างค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น สยามนนทเขตนะคะ ใบนี้กำลังกลางนะคะ เขาจะมีความขาวชมพูเขียวนะคะ สยามนนทเขตสี่นิ้วจะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท ตอนเด็กจะเป็นสีเขียวนะคะ หรือว่าใครอยากได้ไซส์ใหญ่ขึ้นมาอีกนะคะ เป็นหกนิ้วกัดสีแล้วจะอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบนะคะ สยามนนทเขตค่ะ อันนี้ชาละวันนะคะ ต้นละแปดสิบบาทนะคะ ชาละวันไซส์อันนี้เป็นกระถางสี่นิ้วนะคะ เริ่มกัดหน้ามาแล้ว ชาละวันค่ะ อันนี้จะเป็นทวีราบหน้าม่วงนะคะ ทวีราบหน้าม่วงก็โตมาจะกัดชมพูนะคะ อันนี้เริ่มกัดมานิดหน่อยนะคะ ต้นละห้าสิบบาทนะคะ ทวีราบหน้าม่วงค่ะ อันนี้จะเป็นเสน่ห์ดาราแบบไม่ด่างนะคะ จะอยู่ที่ราคาแปดสิบบาทนะคะ ตัวนี้จะมีเม็ดกระจายทั่วใบเลยนะคะ เสน่ห์ดารา อันนี้จะเป็นนพเก้านะคะ นพเก้าอยู่ที่ต้นละแปดสิบบาทนะคะสำหรับนพเก้าป้ายนะคะ ตัวนี้ หมอยอดเดชนะคะ หมอยอดเดชไซส์นี้จะอยู่ที่ราคาเอาไปเก้าสิบบาทนะคะสำหรับหมอยอดเดชนะคะ หน้าสวยใบแข็งนะคะ นี่สุดปรารถนานะคะ สุดปรารถนากัด จุดมาแล้วเรียบร้อยด้วยนะคะ ตัวนี้ชื่อดีแล้วก็เขาจะกัดจุดแบบนี้ทั่วใบเลย ขออยู่ที่ราคาต้นละหกสิบบาทนะคะ สุดปรารถนา สำหรับใครที่รอกาคาบพริกไซส์เล็กนะคะ ตอนนี้มีมาแบ่งแล้วไซส์เล็กขออยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ จะอยู่ในฟอร์มกระถางสี่นิ้วนะคะ มีไซส์เล็กฟอร์มประมาณสามใบนะคะหนึ่งหลอดมีแบ่งหนึ่งต้นนะคะ อันนี้จะเป็นลูกไม้นะคะ ใครสนใจอันนี้สีสวยค่ะ เป็นลูกไม้มาที่หนูเพาะเมล็ดแล้วก็ผ่าไม้ทีหนึ่งนะคะ จะอยู่ที่ราคาเจ็ดสิบบาท อันนี้ผ่ามานิ่งแล้วนะคะ ลูกไม้ตัวนี้สีจะออกแดงๆนะคะ ม่วงมหาการนะคะ ม่วงมหาการจะอยู่ที่ราคาต้นละเอาไปเก้าสิบบาทนะคะ ม่วงมหาการอันนี้ก็จะเป็นหน้าเข้มๆแล้วก็เม็ดชมพู อันนี้ตะละแม่จันทานะคะตะละแม่จันทาอยู่ที่ต้นละสี่สิบบาท เป็นฟอร์มกระถางสี่นิ้วนะคะตะละแม่จันทา อันนี้นะคะมีชื่อว่าวิษณุกรรมประสิทธิ์เป็นไม้เก่านะคะ ตัวนี้ออกโทนแดงๆขอบเขียวนะคะ วิษณุกรรมประสิทธิ์ไซส์นี้เนี่ยค่ะรากเดินดีรากทะลุหมดแล้วนะคะ ก็ให้ไปอยู่ที่ราคาไป เก้าสิบ บาทละกันนะคะสำหรับวิษณุกรรมประสิทธิ์นะคะกาคาพริกนะคะ เวลาโตสวยมากนะคะเขาจะเปิดด่างมาตั้งแต่เด็กนะคะ วันนี้มีไซส์เล็กมาแบ่งหรือใครอยากได้ไม้หน่อไซส์ใหญ่แบบนี้ก็มีแบ่งด้วยนะคะสำหรับกาคาบพริกนี่ค่ะนี่อย่างไม้หน่อนะคะ ตัวนี้เป็นไม้หน่ออยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ กาคาบพริกหนูแบ่งอยู่ที่ราคากระถางละสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ได้ไปคุ้มๆเลยนะคะ ป้ายสวยค่ะตัวนี้นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นพระนางสุจิตตานะคะ เวลากัดเต็มที่ก็คือจะกัดแบบนี้เลยได้ทั้งใบนะคะ เพราะว่าตอนเด็กจะออกเขียวหน่อยนะคะ ตัวนี้จะมีสี่นิ้วแบ่งหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ พระนางสุจิตตานี่เป็นไม้ใบยาวนะคะ อันนี้เป็นสยามนนทเขตไซส์หกนิ้วนะคะเนี่ยค่ะ ฟอร์มใหญ่มากนะคะ แล้วก็กัดสีแบบเต็มแล้วนะคะ นี่ใบจะงุ้มๆหน่อยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะแบ่งอยู่ที่กระถางละสองร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะสำหรับไซส์ใหญ่ของสยามนนทเขตค่ะนี่อันนี้หัวใจมังกรนะคะต้นนี้ก็ยังมีต้นลูกแบ่งอยู่นะคะ หัวใจมังกรจะอยู่ที่สี่นิ้วนะคะ ราคาหกสิบ บาทนะคะ หัวใจมังกรค่ะ นี่นะคะโฉมปานเวลาโตขึ้นนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะ ตัวนี้ไม้เก่านะคะนี่อันนี้ยุทธหัตถีนะคะ เส้นใบชาร์จแล้วก็พื้นกัดชมพูค่ะ เวลาโตขึ้น ก็ตอนเด็กจะออกพื้นเขียวหน่อยนะคะ ตัวนี้นี่ กำลังจะออกใบใหม่นะคะ ใบมันเลยกางออกอีกแล้วนะคะ นี่เตรียมแทงยอดใหม่ แล้วก็ด้านล่างนี่จะเป็นม่วงมงคลนะคะ ม่วงมงคลจะมีสี่นิ้วแบ่งนะคะ เดี๋ยวหนูเอาให้ชมนะคะสำหรับม่วงมงคล ไม้โทนม่วงนะคะ อันนี้จะเป็นเทพอมรินทร์นะคะอมรินทร์กัดสีชมพูนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชม อมรินทร์ตอนเด็กก็จะเป็นสีเขียวเหมือนกัน ตัวนี้ใบแข็งก้านแข็งนะคะ เนื้อสัมผัสเวลาจับเหมือนแบบจับพลาสติกเลยนะคะ ตัวนี้นี่หน้าใบเงาค่ะ เทพอมรินทร์จะมีแบ่งห้าสิบบาทนะคะ เดี๋ยวหนูพาชมค่ะ นี่ค่ะ เทพอมรินทร์นะคะ ก็จะเริ่มกัดมาแล้วนะคะเขาก็จะกัดไปเรื่อยๆ เวลาเปิดใบใหม่นะคะ ต้นละห้าสิบบาทนะคะ เทพอมรินทร์ไม้กัดสีค่ะ การแข็งใบแข็งนะคะหนุมานจองถนนนะคะ ตอนนี้มีแบ่งอยู่ประมาณอีกประมาณสี่ต้นนะคะ ต้นละสี่สิบบาทนะคะหนุมานจองถนนเริ่มกัดแดงมาแล้วค่ะ นี่อันนี้เป็นสร้อยสังวานทั้งหมดเลยนะคะ บางอันก็จะมีจุดเริ่มขึ้นแล้วนะคะ จะอยู่ที่ต้นละห้าสิบบาทนะคะสร้อยสังวานเป็นแดงหน้าเงาๆค่ะ อันนี้ลูกไม้ผสมพรพะล่วงนะคะ ต้นละหกสิบบาทนะคะ ลูกไม้ผสมพรพะล่วงสีจะออกเพิงๆนะคะ อันนี้บวรรัตนโกสินทร์นะคะ เป็นไม้ใบยาวขีดยาวนะคะ ขีดแดงๆนะคะ ใครสนใจนะคะ ขอต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีชื่อว่าบวรรัตนโกสินทร์ค่ะ นี่เจอไก่ฮาวายหนึ่งต้นค่ะ เผื่อใครสนใจนะคะ เริ่มเปิดหน้ามานะคะ ขอต้นละห้าสิบบาทนะคะมีแบ่งหนึ่งต้นนะคะไก่ฮาวายนี่อันนี้หนูไม่รู้ไก่อะไรนะคะแต่ใบเขาจะป้อมๆหน่อยน่าจะเป็นลูกไม้ไก่นะคะผสมมาใครสนใจนะคะหน้ากัดส้มเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะ จะหยิบให้ชมนะคะ ให้ไปต้นละห้าสิบบาทนะคะเป็นลูกไม้ไก่ส้มแล้วกันนะคะตัวนี้สีสวย พระโมคคัลลานะนะคะตับพุทธประวัตินะคะตับเดียวกับนางสุชาดานะคะตัวนี้ใครสนใจนะคะขอต้นละสี่สิบบาทนะคะพระโมคคัลลานะเริ่มกัดแดงมาแล้วค่ะพรมฤาษีนะคะพรมฤาษีต้นละหกสิบบาทนะคะสำหรับพรมฤาษีก้านแดงนะคะแล้วก็เขาจะป้ายมาแล้วก็พอโตขึ้นเนี่ยมีเม็ดขึ้นอีกนะคะตัวนี้ม่วงมงคลนะคะม่วงมงคลต้นละหกสิบบาทนะคะตัวนี้ก็จะเป็นไม้โทนม่วงนะคะม่วงมงคลค่ะมนสวรรค์นะคะมนสวรรค์อันนี้ให้ไปราคาสามสิบห้าบาทนะคะสำหรับมนสวรรค์ก็จะเป็นไม้ที่ใบโตๆแล้วก็มีเม็ดเขาเรียกเม็ดสีนะคะเม็ดสีแดงกับเม็ดสีขาวบนพื้นใบนะคะกระจายทั่วใบเลยอ่าซวงอีสานนะคะสำหรับซวงอีสานนี่เป็นไม้อ่าไม้ประกวดนะคะที่เคยได้รางวัลด้วยนะคะตัวนี้ตอนนี้ไม้ตัวนี้นะคะเริ่มออกสู่ท้องตลาดแล้วนะคะก็จะราคาย่อมเยาแล้วค่ะตอนนี้นี่ค่ะอย่างไซส์สี่นิ้วนะคะที่หนูแบ่งอยู่ก็จะอยู่หนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับซวงอีสานนะคะเป็นไม้หน้าสวยใบไทยนะคะป้ายมาด้วยนะคะนี่ฟอร์มสี่นิ้วที่แบ่งค่ะราคาคุ้มมากนะคะตัวนี้ปีกกินรีนะคะปีกกินรีจะอยู่ที่ราคากระถางสี่นิ้วต้นละหกสิบบาทนะคะสำหรับปีกกินรีเขาจะเป็นไม้ใบยาวนะคะมีสีกาสีมาตั้งแต่เด็กเลยอันนี้ฉัตรทินกรนะคะใบกลมน่ารักมากนะคะตัวนี้เขาจะเป็นไม้กลมแป้นๆเนี่ยค่ะ นี่ใครสนใจนะคะฟอร์มสี่นิ้วจะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับฉัตรทินกรต่อไปมงคลทรัพย์นะคะมงคลทรัพย์อันนี้จะเป็นหน้าใบออกเงาๆนะคะแต่จะเป็นพื้นขาวจุดแดงนะคะหน้าตาคล้ายๆสตรอเบอรี่แต่เป็นไม้ไทยนะคะตัวนี้จะเป็นไม้ไทยชื่อว่ามงคลทรัพย์นะคะชื่อดีด้วยขออยู่ที่ราคาต้นละห้าสิบบาทนะคะสำหรับมงคลทรัพย์ค่ะเศรษฐีสุพรรณนะคะต้นละหกสิบบาทนะคะสำหรับเศรษฐีสุพรรณอันนี้ก็จะเป็นหน้าชมพูฟอร์มเตี้ยๆนะคะหกสิบบาทค่ะอันนี้นางสวาหะนะคะเริ่มกัดกันมาแล้วนางสวาหะจะกัดออกม่วงชมพูนะคะแม่หนุมานให้ไปต้นละหกสิบบาทนะคะนางสวาหะพรสวรรค์นะคะใครชอบไม้ชมพูนะคะตัวนี้ชมพูทั้งใบเลยชมพูเงาด้วยนะคะให้ไปราคาต้นละหนึ่งร้อยบาทชื่อว่าพรสวรรค์นะคะก็อันนี้จะเป็นนาลีบูรพานะคะป้ายชมพูสวยๆเลยนะคะไม้ตัวนี้ก็จะเป็นไม้กัดสีและไม้ป้ายในตัวเดียวกันนะคะขออยู่ที่ราคาแปดสิบบาทนะคะนาลีบูรพาอันนี้พรมคีรีนะคะก็จะเป็นโทนชมพูโตมาจะเป็นออกชมพูเปิดนะคะพรมคีรีให้ไปต้นละเก้าสิบบาทนะคะตัวนี้ อ่าต่อไปไม้เก่ามีชื่อว่าทองพันช่างนะคะ ทองพันช่างจะเป็นทรงใบยาวแบบนี้นะคะ แล้วก็กัดลายๆแบบนี้ค่ะ เวลาโตขึ้นนะคะ ก็เริ่มลายมาแล้ว ใครสนใจทองพันช่างนะคะ ให้ไปต้นละแปดสิบบาทนะคะ ทองพันช่าง ลวดลายก็เริ่มขึ้นแล้วค่ะ กัดออกส้มๆแดงๆแบบนี้นะคะ อันนี้สีหวานๆกันบ้าง ชื่อว่าหวานใจนะคะ หวานใจให้ไปต้นละเอาไป ขออยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทละกันนะคะ หวานใจ อันนี้จะเป็นไม้หัวนะคะศิลานักปราชญ์อันนี้แบบแผงนะคะ ใครสนใจหัวนี้ขออยู่ที่ราคาไปเก้าสิบบาทนะคะ เดี๋ยวอันนี้หนูสวมกระถางให้นะคะ คุ้มมากเลยมีหน่อแล้วด้วยค่ะ นี่นางวิชุดานะคะ เป็นฟอร์มกอมาเลยนะคะ อันนี้ไม้หัวนะคะ นี่มีตั้งสามต้นนะคะ ในหัวนี้เลยนะคะ ใครสนใจอันนี้หนูจะสวมกระถางให้ค่ะ ขออยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นางวิชุดาค่ะ อันนี้ทรพานะคะพญาควายเผือกในตับรามเกียรติ์เป็นฟอร์มกอเลยนะคะ มีหลายต้นค่ะในกระถาง กระถางนี้นะคะ ขออยู่ที่ราคาเอาไปหนึ่งร้อยบาทนะคะทรพาค่ะ อันนี้ก็เป็นไม้เก่าไม่ทราบชื่อนะคะ เป็นฟอร์มกอแล้วก็เป็นใบแดงๆเนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะ มีหัวแล้วนะคะโอ้มีหลายต้นอยู่ค่ะ ใครสนใจนะคะกอนี้ขอราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ขอเป็นเก่ารหัสรอจุฬานะคะ นี่ค่ะ ใบออกแดงๆนะคะ รอจุฬาค่ะ ไปทำพุ่มสวยเลยนะคะ ทรงใบยาวนี่ค่ะอันนี้ภูพิงนะคะ ภูพิงไม้หัวนะคะอันนี้เอาไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ภูพิง อันนี้ตาละแม่กุสุมานะคะ ฟอร์มกอเลยเป็นไม้หัวนะคะ ใครสนใจนะคะกอนี้ขออยู่ที่ราคาเจ็ดสิบบาทเท่านั้นนะคะตาละแม่กุสุมา สีออกชมพูค่ะตัวนี้ อันนี้นะคะจะเป็นไก่ทองประเสริฐนะคะ นี่เพิ่งขุดออกมาจากแปลงเมื่อกี้เดี๋ยวนี้สวมกระถางให้เป็นฟอร์มกอเลยนะคะ มีหลายต้นอยู่ค่ะในกระถาง ขออยู่ที่ราคากอนี้เอาไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ไก่ทองประเสริฐค่ะ มีหัวนะคะ อันนี้โฉมปานนะคะโฉมปาน อันนี้มีไม้หัวมาแบ่งนะคะ นี่หัวประมาณนี้ค่ะ ใครสนใจนะคะอันนี้ขออยู่ที่ราคาหกสิบบาทนะคะโฉมปานอันนี้ม้าแก้วนะคะ สีสวยมาก ม้าแก้วจะเป็นบอนเก่านะคะ เส้นใบชัดเลย อันนี้นะคะมีหัวแล้วประมาณนี้นะคะ มีสองหน่อในหัวนี้นะคะ ใครสนใจเอาไปราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะม้าแก้วค่ะนี่ค่ะอันนี้กวนอูนะคะ มาเป็นกอเลยนะคะ กอนี้ก็มีหลายต้นอยู่นะคะใบดกๆขออยู่ที่ราคาหัวนี้เอาไป ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ เป็นฟอร์มกอไปเลยค่ะเนี่ยค่ะขุนสันนะคะ เวลาโตขึ้นลวดลายก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะกัดออกแดงแล้วก็มีจุดอีกทีหนึ่งนะคะ นี่อันนี้ขุนเมืองนะคะ ขุนเมืองทั้งหมดเลยนะคะอันนี้ก็จะมีขุนเมืองแบ่งด้วยนะคะ อยู่ที่หัวละแปดสิบบาทนะคะสำหรับขุนเมืองเป็นไม้เก่าหายากนะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นหางหงโบราณนะคะให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นใบยาวนะคะกัดออกขาวๆชมพูนะคะหางหงโบราณนางรากสดแผงแดงนะคะหัวละหกสิบบาทยังสามารถสั่งได้นะคะตัวนี้นางรากสดแผงแดงค่ะอันนี้จะเป็นพระนครนะคะเดี๋ยวหนูขุดก่อนนะคะตัวนี้พระนครค่ะสวยมากนี่ค่ะพระนครนะคะอันนี้เดี๋ยวหนูสวมกระถางให้นะคะใครสนใจต้นนี้ขอราคาสองร้อยบาทนะคะพระนครนะคะป้ายสวยด้วยนี่ค่ะ นี่ค่ะอันนี้นกสดายุนะคะนกสดายุปลายใบแหลมทรงใบสวยนะคะอันนี้เป็นไม้หัวนะคะนี่ อันนี้มีสองต้นนะคะในหัวนี้อันนี้หนูสวมกระถางให้นะคะใครสนใจขออยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะนกสดายุต้นนี้ค่ะนี่ค่ะอันนี้ทวีลาบหน้าม่วงนะคะเวลาโตขึ้นสีสวยนะคะเม็ดชมพูจะขึ้นค่ะนี่ค่ะนี่กอใหญ่เลยนะคะก็จะมีลูกไม้สีชมพูนะคะกับอ่าสุนทรภู่นะคะเป็นกอไปเลยแบบนี้นะคะนี่หนูขุดมาลากเยอะมากเลยนะคะนี่ค่ะต้นแน่นๆเลยเดี๋ยวอันนี้สวมกระถางให้นะคะใครสนใจกอนี้หนูขอหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะได้ไปคุ้มๆแน่นๆเลยนะคะโหย่นเยอะมากค่ะมากกว่าห้าต้นอีกนะคะนี่ค่ะเป็นกอสุนทรภู่กับลูกไม้ค่ะอันนี้รักเธอเสมอฟอร์มกอนะคะอันนี้หนูก็ขุดมาเหมือนกันนะคะสวมกระถางให้เรียบร้อยนะคะใครสนใจรักเธอเสมอต้นนี้กอนี้นะคะขออยู่ที่ราคาเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะรักเธอเสมอค่ะเป็นไม้ป้ายนะคะอันนี้จะเป็นนพศูนย์นะคะนพศูนย์นพศูนย์เนี่ยเขาจะแผงมาจากนพเก้านะคะเขาจะมีแค่เขียวกับแดงบนพื้นใบนะคะอันนี้เดี๋ยวสวมกระถางให้ขอเจ็ดสิบบาทนะคะนพศูนย์นี่ค่ะอันนี้เป็นลูกไม้เปิดนะคะสีสวยมากเป็นเปิดชมพูนะคะใครสนใจต้นนี้ขออยู่ที่ราคาไปเก้าสิบบาทนะคะลูกไม้เปิดหัวนี้ค่ะอันนี้เป็นบอนเก่านะคะไม่มีชื่อแต่สีจะเหลือบๆออกส้มส้มแดงๆนะคะอันนี้เป็นกอมาเลยขออยู่ที่ราคากอนี้เอาไป หนึ่งร้อยบาทนะคะขอเป็นรหัสออ่างค่ะบอนเก่าออ่างนะคะสวยมากเลย นี่ค่ะนี่พระพันวษานะคะพระพันวษาแดงอยู่กับนางรากสดนะคะใครสนใจนะคะคู่นี้หนูขออยู่ที่ราคาเอาไป เก้าสิบบาทนะคะนางรากสดกับพระพันวษาค่ะอันนี้เทพประสิทธิ์นะคะเทพประสิทธิ์อันนี้เป็นไม้หัวนะคะขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสวยมากนะคะเส้นใบชัดแล้วคือแก่เต็มที่แล้วนะคะตัวนี้นี่ค่ะ อันนี้วังทองนะคะวังทองก็จะมีแบ่งสี่นิ้วอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะขออภัยมือเปื้อนนิดนึงนะคะเพราะว่าหนูใช้มือขุดเลยนะคะนี่ วังทองนะคะเขาจะเป็นไม้ออกไม้กระดูกนะคะเส้นใบจะชัดนะคะเวลาโตขึ้นนี่ค่ะเดี๋ยวสี่นิ้วหนูถ้าฝนไม่ตกลงมาซะก่อนนะคะเดี๋ยวหนูถ่ายให้ชมนะคะตอนนี้ก็อยู่เนี่ยค่ะบริเวณในรางแบบนี้นะคะ อ่าหนูก็อยากถ่ายให้ชมหลายๆสายพันธุ์อยู่นะคะแต่ว่าบางทีนะคะแพนกล้องไปก็ไม่รู้จะหยิบต้นไหนออกมานะคะ หลากหลายสายพันธุ์เลยจริงๆนะคะ เดี๋ยวก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะทยอยอ่ามีมาแบ่งเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับไม้หัวนะคะ ก็อดใจรอกันนิดนึงนะคะ ก็สามารถเลือกชมก่อนได้ค่ะ ทุกวันเลยนะคะ บางวันก็จะมีนานๆจะมาไม้หัวทีหนึ่งนะคะ อันนี้นะคะเป็นลูกไม้นะคะ สีออกชมพูชมพู อันนี้ขอต้นละหกสิบบาทนะคะ ไม้หัวนะคะนี่ สวยเลย เจ้าจักรพรรดิด่างนะคะ อันนี้ยังสามารถสั่งได้นะคะ จะอยู่ที่ราคาหัวละเจ็ดสิบบาทนะคะสำหรับเจ้าจักรพรรดิด่างค่ะ นี้นะคะเพชรสีนินนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาท เป็นไม้หัวนะคะ เข้มๆสวยมาก ตัวนี้เป็นไม้ที่เป็นพ่อผสมนะคะ ก็จะพ่อเขาบอกว่าตัวนี้นะคะ ตั้งใจให้มันแบบใบแข็งแล้วก็เลี้ยงนอกตู้ได้ดีนะคะ ก็แนะนำเลี้ยงนอกตู้นะคะ ตัวนี้เพชรสีนินค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ใครสนใจพันธุ์ไหนสามารถจดชื่อจดสายพันธุ์ไว้ได้เลยนะคะ โทรหาหนูที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะ เบอร์โทรจะขึ้นด้านบนตัวสีแดงๆนะคะ ตลอดทั้งคลิปเลย สามารถเพิ่มเพื่อนจากเบอร์โทรนี้ได้นะคะ เราเป็นเพื่อนกันไว้ในไลน์ก่อนได้ หรือว่าทัก Facebook มาก็ได้นะคะ บอนสีมีลงให้ชมทุกวันเลยนะคะ แวะเข้ามาชมบอนสีสวยๆเพลินๆไปด้วยกันก่อนได้หรือถ้าใครสนใจต้นไหนอยากได้ไปเลี้ยงนะคะ ก็สามารถจดชื่อจดสายพันธุ์นะคะ โทรหาหนูได้เลยนะคะ โทรได้ตลอดนะคะ ตอนกลางคืนก็โทรได้ถึงดึกตีหนึ่งตีสองเนี่ยค่ะ สามารถโทรได้เลยนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วหนูก็อยู่ในสวนตลอดนะคะ ช่วงกลางคืนนะคะ มันไม่ร้อนค่ะเลยมาเดินชมบอน เพราะว่าที่สวนจะมีไฟติดนะคะ พอเขาติดไฟไว้ให้นะคะ ก็เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ